สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาไปเที่ยวเมือง Manchester ของประเทศอังกฤษนะคะ เราได้ทำการจองตั๋วทัวร์ stadium ไว้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
เราเริ่มออกเดินทางวันศุกร์นะคะ เพื่อที่จะกลับเช้าวันอาทิตย์ค่ะ เดินทางโดยรถไฟค่ะ หลังจากนั้นก็เตรียมตัวเดินไปที่สถานีรถไฟนะคะ จากบ้านไปถึงสถานีรถไฟใช้เวลาเดินประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ พอไปถึงที่สถานีรถไฟเนี่ยเราก็เจอรถไฟที่เป็นรถไฟโบราณคลาสสิกมีความหรูหราจอดอยู่นะคะ เป็นรถไฟแบบหัวไอน้ำนะคะ คล้ายๆกับรถไฟของแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ แต่ว่าคนละคันกัน ก็จะมีแต่ผู้สูงอายุไปนะคะ เพราะว่ารถไฟค่อนข้างจะแพงค่ะ
จากนั้นเราก็ขึ้นมาที่รถไฟขบวนที่เราจะไปเมือง Manchester นะคะ สองข้างทางก็มีดอกไม้สวยงามค่ะ ส่วนแฟนนั้นก็ยังทำงานอยู่นะคะ เพราะยังไม่เลิกงานค่ะ หลังจากที่นั่งรถไฟประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะ เราก็มาถึงที่เมือง Manchester แล้วค่ะ เราเดินไปที่โรงแรมเลยนะคะ โรงแรมก็ไม่ไกลจากที่สถานีรถไฟค่ะ เพราะว่าเราไม่อยากเดินไกลนะคะ พอมาถึงห้องเราคิดว่าจะได้ห้องใหญ่นะคะ แต่ห้องก็คือเล็กมากๆ ดูไปตรงหน้าต่างก็คิดว่าจะเจอวิวสวยๆนะ แต่เดินไปดูใกล้ๆก็ไม่เท่าไหร่นะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ
หลังจากตกลงกันเสร็จนะคะ เราก็จะมาหาอะไรกินก็คือมาเจอร้านปิ้งย่างค่ะ เป็นปิ้งย่างแบบจีนนะคะ ก็คือค่อนข้างจะอร่อยละค่ะ ตรงนี้ก็เป็นโซนแบบ Asian ทั้งหมดเลยนะคะ ร้านอาหารเอเชีย จากนั้นก็เดินชมเมืองนิดหน่อยก่อนเดินทางกลับโรงแรมนะคะ ตรงนี้เป็นหมู่บ้านของ แอล จี บี ที คิว นะคะ ก็คือจะเป็นแหล่งรวมที่เขาจะมาปาร์ตี้อะไรกัน ก็คือน่ารักมากๆเลยค่ะตรงนี้
มาต่อกันที่วันที่สองนะคะ เราก็ตื่นแต่เช้าออกมาเตรียมตัวที่จะไปทัวร์ stadium นะคะ ส่วนแฟนก็ออกไปเล่นซอฟต์บอลตั้งแต่เช้าค่ะ เราขึ้นรถบัสมาคนเดียวนะคะ เป็น solo trip นะคะวันนี้ พอมาถึงที่ stadium นะคะ คนก็ค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กและครอบครัวนะคะ เขาก็จะพาลูกๆมาดูทัวร์ของสนามฟุตบอลแห่งนี้นะคะ พอเดินตามทางไปสักพักนะคะ เราไปถึงทางเข้านะคะ ก็จะแจกเป็นสายห้อยคอแล้วก็บัตรชมที่เป็นรอบที่เราจองมาว่าเราสามารถเข้าดูในช่วงไหนได้บ้างนะคะ จากนั้นก็ให้รอนะคะ เพื่อที่จะถึงรอบที่เราสามารถเข้าชม stadium ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ที่โชว์ข้าวของเครื่องใช้ของนักกีฬาในอดีตหลายคนนะคะ ส่วนใหญ่คนที่มาวันนี้เขาก็จะสวมเสื้อแมนยูนะคะ เพราะว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้กันนะคะสำหรับใครที่ชอบฟุตบอลเนี่ยหรือชอบทีมแมนยูคงจะกรี๊ดมากๆเลยนะคะ ส่วนสำหรับเรานะคะ ไม่ได้เป็น big fan เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าอยากมาทำวิดีโอค่ะ ก็เป็นรองเท้าที่เขาใช้เตะนะคะ ทุกคนเราคือเราเดินมาสักพักนะคะ เราก็มาเจอเสื้อที่เป็นเขียนเป็นภาษาไทยนะคะ เราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมคิงมีภาษาไทยด้วยนะคะ เขียนคำว่า อีแวน นะคะ อยู่ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ค่ะ
ค่ะแล้วเราก็มาถึงเวลาที่เราจะได้เข้าชมนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะแจกแท็บเล็ตมานะคะ เพื่อให้เลือกภาษาที่เราจะฟังค่ะ แต่ว่าไม่มีภาษาไทยนะคะ ไม่ต้องตกใจเราเลือกภาษาอังกฤษนะคะ ค่ะแล้วก็ที่แรกที่มาก็คือเป็นสนามฟุตบอลเลยนะคะ สนามฟุตบอลแห่งนี้เนี่ยถูกจัดเตรียมในการแข่งขันฟุตบอลของทีมแมนยูพรุ่งนี้เลยนะคะแต่เรามาถึงก็คือสะอาดแล้วก็มีความเตรียมพร้อมมากๆเลยค่ะ เราสามารถถ่ายรูปได้ทุกจุดเลยนะคะ ยกเว้นเข้าไปในสนามนั่นเองค่ะ ค่ะเจ้าหน้าที่ก็มาอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับข้อมูลของสนามฟุตบอลแห่งนี้นะคะ ว่าบรรจุคนได้ทั้งหมด เจ็ดหมื่นสี่พันแปดร้อยสี่สิบเก้า ที่นั่งเลยนะคะ แต่ละคนก็ถ่ายรูปได้ทุกจุดเลยค่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นที่นั่งของนักฟุตบอลนะคะ จากนั้นก็จะพาไปทัวร์ซุ้มที่นักฟุตบอลวิ่งออกมาเวลาแข่งขันฟุตบอลค่ะ จากนั้นก็มาที่ห้องเปลี่ยนชุดของนักฟุตบอลนะคะ เสื้อเบอร์เจ็ดของโรนัลโดก็คือฮิตมากๆเลยนะคะ ไม่สามารถเข้าใกล้ได้เลย มีแต่คนไปรอถ่ายรูปค่ะ จบการทัวร์วันนี้นะคะ ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ สามสิบ ปอนด์หรือ หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ในเวลา สาม ชั่วโมงค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ